เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า G PIECE นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น map ของคนไทยนะครับ ผมจะมารีวิวระบบเกมเบื้องต้น แล้วก็จะบอกเอ่อเกี่ยวกับ บั๊กในเกมด้วยนะครับ ว่าในเกมนี้มีบั๊กอะไรบ้างครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผม มีโยรุครับ เป็นโยรุที่ ซื้อมาจาก game pass นะครับนี่ จะมีอยู่ทั้งหมดสาม skill เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูด้วยนะครับ สมมุติว่าทุกคนซื้อ game pass มาแล้วใช่ไหมครับ ก็สามารถมากดรับโยรุได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่ามากดซื้อในตรงนี้เลยก็ได้นะครับผม โอเค ต่อไปนะครับผมจะรีวิว skill ของโยรุนะครับว่า มีอะไรบ้างครับเนี่ยจะเป็นการฟันนะครับ ระบบฟาร์มเวลของเกมนี้ก็เป็นการ ฟาร์มเวลแบบไม่จำเป็นต้องรับ quest นะครับ แค่ตีกับมอนเฉยๆก็ได้เลยครับผมโอเคมาดู skill กันเลยนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นการ slash zone นะครับ จะเป็น สร้างเหมือนเป็นพายุออกมานะ เป็นโซนของพายุออกมานะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill ที่สองนะครับ ชื่อ skill ว่า slash เฉยๆนะครับ ก็จะเป็นการปล่อยคลื่นดาบสีเขียวๆออกไปนะครับ เป็นแบบนี้เลย ครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ นี่จะเป็นคลื่นดาบสีเขียวออกไปนะครับ ต่อไปครับ skill C แรงที่สุดนะครับผมเป็นการ over slash ครับถ้าชื่อท่าครับชื่อว่า over slash เป็นการ slash แบบรัวๆเป็นอันใหญ่ๆออกไปอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ ออกแบบ skill ไกลมากเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยว ผมจะพาไปดู ระบบ เรือนะครับนี่ เอ็น พี ซี ซื้อเรือนะครับ ก็จะมา เต้นอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ซึ่งซึ่งทำไมมันไม่ spawn ออกมา อ้อนี่ไงมาแล้ว นี่ครับเรือในเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้แต่มันมี bug นะครับ ก็คือเราเวลาเราซื้อเนี่ย ถ้าเรากด ซื้อย้ำๆเนี่ยเรือมันจะซ้อนซ้อนซ้อนกันนะครับ ซึ่งในเซิร์ฟปกติมันอาจจะ lag มากเลยนะครับผม ผมจะใช้ผลฟีนิกซ์ครับบินไปครับแต่ผมจะบอกรีวิว bug รีวิว bug <laughs> ใช้คำว่ารีวิว bug ไม่ใช่นะครับ ผมจะบอก bug ในเกมนี้นะมีอะไรบ้างครับ เอานี่ไงครับ bug แรกมาเลยครับ skill โยรุมันค้างนะครับเนี่ยมันทับกับชื่อ skill ของผลฟีนิกซ์นะครับเนี่ย นี่นะครับนี่คือ bug ของมันนะครับผม ซึ่ง ซึ่ง bug เนี่ย ถ้าแอดมินของเกมนี้ได้ดูคลิปผมนะครับอยากจะบอกให้ไปแก้นะครับ อ่าเนี่ยมัน ซ้อนกันนะครับ นี่ขนาดผมไม่ถือแต่มันก็จะอยู่เป็น ยู ไอ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ มีอีกบั๊กหนึ่งครับผมเป็นบั๊กเวลาที่เราเก็บผลในนี้ครับบางทีถ้าเราออกเกมเข้าใหม่ผลมันก็จะหายนะครับสมมุติเราเก็บผลใน store fruit นะครับเราเก็บเข้าไปแล้วเราออกเกมเข้าใหม่มันอาจจะหายนะครับแล้วก็บั๊ก stat ครับเวลาผมอัพเลือด หนึ่งพัน ใช่ไหมครับนะครับก็คือเราอัพ stat เท่าไหร่เลือดมันก็ยังหนึ่งร้อยเท่าเดิมแล้วก็อันนี้เป็นบั๊กของ ผล water ครับผลน้ำก็คือเราเวลาเราถือผลแล้วเนี่ยมันจะเด้งออกมาอย่างนี้ครับ มันก็จะลอย นี่ผมทิ้งครับมันถึงจะตกลงมานี่ครับแล้วผลมันก็จะค้างอยู่อย่างนี้ครับ ถ้าผมถ้าผมถือใหม่มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบั๊กนะครับ แล้วก็จุดสุ่มผลนะครับอันนี้เหมือนผมจะยังไม่บอกทุกคนไปนะครับว่าจุดสุ่มผลของเกมนี้ ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสุ่มผลนะครับให้ทุกคนไปที่เกาะแรกนะครับเกาะแรกก็จะ มีที่สุ่มผลอยู่นะครับ นี่นะครับพอทุกคนมาอยู่ตรงหน้าเกาะแรกอย่างนี้นะครับให้ทุกคน จะเดินมาครับเดินมาตรงนี้ครับแล้วก็เลี้ยว มาทางนี้นะครับก็จะเห็น ร้านสุ่มผลอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เขียนว่า Random Fruit นะครับซึ่งผลในเกมมีอยู่ทั้งหมด แปดผลครับซึ่งมีผล mythic อยู่สามผลคือผลอ่า Time of Gaze ผลกล้วยนะครับซึ่งผมอยากได้ผลกล้วยนะครับแล้วก็ผลฟีนิกซ์ อ่านี่ครับผลกล้วยเดี๋ยวผมจะรีวิวผลกล้วยให้ดูด้วยนะครับ อันนี้คือผมไม่เคยใช้ผลกล้วยมาก่อนเลยนะนี่ครั้งแรกที่สุ่มได้เลยนะครับเนี่ย ผลกล้วยนะครับเอา skill มันซับ skill มันทับกันนะครับ เป็นการปล่อยกล้วยไปเฉยๆเลยนะครับแต่เป็นระดับ mythic นะ มีแค่ skill C skill เดียวนะครับ สำหรับผลกล้วยครับผม โอเค ก็ผมคงต้องจบคลิปเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากแล้วแต่ยังเหลืออีกบั๊กหนึ่งครับผมลืม เป็นบั๊กที่ เกี่ยวกับแอนิเมชันนะครับสมมุติว่าคุณผู้ชมมาซื้อ ตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีคาตานะกับ ให้ซื้อปืน แล้วถ้าทุกคนซื้อปืนมาแล้วกดยิงใช่ไหมครับมันจะมีแอนิเมชันเป็นแบบถือปืนอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่พอผมกดเอาปืนออกหรือว่าไปถือดาบอย่างอื่นเนี่ย แอนิเมชันนี้ครับมันก็ยังจะค้างอยู่เหมือนเดิมครับนี่แบบนี้เลย เห็นเห็นไหมครับตัวรูปผมจากที่ไม่ได้ถืออย่างนี้ก็กลายเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ นี่ก็เป็นบั๊กของแอนิเมชันนะครับมันค้าง โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ